เราไป ถอนตรงที่มันหนาแน่นใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ทิ้งทิ้งไว้เลยใช่ไหมคะ
ทิ้งไว้เลย
เออ <laughs> เพิ่งเคยเห็น
อืม
น่าสนุกจัง
อืม มันโตมันออก
เนาะใช้รถเกี่ยวมันก็ ข้างๆก็จะ ใช้คนเกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช้รถทั้งหมด
โอ้ น่าสนุกจังเลย ดีนะคะ วันนี้ไม่มีแดด
เออไม่มีแดดวันนี้ จะมีแต่ฝนนะดีมา
ทานข้าวเที่ยงหรือยังคะป้า
ทานแล้ว
อืม เห็นแล้วคิดถึง คิดถึงสมัยเด็กที่ ที่ได้ไปช่วยแม่ ถอนกล้า
ไปอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่อ่ะ
แล้ว แล้วหนูก็เตะ
อืม
เตะกล้าอาบตามแม่ <laughs> ขำมากเลย
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เออบ้านหนูอยู่ชัยภูมิค่ะ
อ๋อ
หนูมาติดต่องานที่บริษัทเนี้ย
เหรอ
ค่ะ จะกลับแล้ว <laughs>
เป็นพนักงานเหรอ
อืม ถอนไอ้ที่มันถี่ๆเนาะ
อืม
แล้วก็โยนโยนว่า เหมือนเหมือน เหมือนพระเทพเหมือนพระเทพท่าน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 ไปถอนกล้าแล้วก็โยนโยนโยนแบบเนี้ยเคยเห็นในข่าวในพระราชสำนักเนาะ
อืม
แต่ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้จริงๆ
ถอนแล้วที่หนาหนา
<laughs> อ่าถอนที่หนาๆแล้วก็เนาะ
เงินที่บาง
โยนไปจุดที่บางๆเนาะ
ๆอ่า
ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ
อืม
ทำยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
เฉพาะขอบขอบใช่ไหมคะ
แล้วแต่ว่ามันจะเป็นแอ่งตรงไหน
อืม
ที่มันไม่มีต้นข้าวอ่ะ
อืม ที่ของคุณป้าหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่อันนี้รับจ้างเขา
อ๋อดีจังเลยขอจ้างมาละเท่าไหร่คะ
วันละสามร้อยห้าสิบ
ว้าว แต่ก็ไปเรื่อยๆเนาะสนุกสนานไป
เออไปเรื่อย
เปิดเพลงเต้นไปเลย <laughs> เหนื่อยก็พักเนาะ
ๆพัก
บ้านบ้านบ้านคุณป้าอยู่ที่ไหนคะ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองดีจังเลยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับบรรยากาศดีๆเนาะ อยู่กับท้องไร่ท้องนา
มาติดต่องานทำงานเหรอ
ค่ะหนูมาติดต่อเก็บ เอกสารเก็บเช็คค่ะ อ่ามี เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> บ้านหนูก็อยู่นี่เองอยู่ลำลูกกาคลองสาม ใช่ค่ะ หนูวิ่งผ่านเส้นนี้บ่อย น่าสนุกจังเลย <laughs> แต่ทำจริงๆไม่น่าจะสนุก <laughs> ปวดหลังใช่ไหม นี่แนะนำนะคะเอาเพลงมาเปิดข้างตลิ่งแล้วก็เต้นไปทำไป <laughs> ถ้าทำงานกับหนูนี่สนุกแน่เลย เนาะ มีความสุข happy เนาะ ป้ามีความสุขนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอืม
เขาไม่ให้มาหรอกแต่เราก็มา
ลูกไม่ให้มาใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะป้าตกเบ็ดป้าตกเบ็ดเราได้ได้ปลา เอาเอาแอบเอาของป้าขึ้นมาดูได้ปลาหมอหลายตัวเลยแล้วก็ปลานิลเนาะ ดูสิ
เดี๋ยวมาแล้ว
ฝนเขียวมาแล้วค่ะป้ากลับบ้านได้แล้ว อืม หนูอยากหนูอยากเห็นช็อตที่ป้า ดึงปลาขึ้นมาจัง
อ๋อ นั่นน่ะคันนั้นน่ะไอ้ช่อนมัน
<laughs> ไหนอะ
มากินแล้วมันกระโดดแล้วมันก็หลุด
เหรอตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอกดิ้นๆน่ะ
อืม
ดิ้นๆน่าฝนมาแล้วเราก็กลัวนะ
ฝนมาอีกแล้วดูสิ อืมบ้านป้าอยู่แถวนี้แหละ ใช่ป่ะ
ไม่อยู่ลูกอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็มาดูแลห้องแถวให้เฒ่าแก่อยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเซเว่นน่ะหกสิบห้องอ่ะ
อืม อืม โอ้อะ
เออก็ขายของไปด้วยก็เก็บเงินค่าห้องให้เขาไปด้วย
อืม
เราบ้างเราก็มา
อืม
นี่เขายังมาทำห้องอยู่เลยสามห้องแต่เราก็มา
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเพราะงานเขาไม่ใช่งานเรา
งานเขาไม่ใช่งานเราเนาะ
เออเขาจ้างมา <laughs> ไม่ใช่งานแล้วเขาจ้างมาเว้ย
<laughs> อืม
ดูหน้าปลาว้ายนั่นน่ะฝนมันมาแล้วว่ะ
อุ้ย อืม อ่ะฝนมาแล้วยังไม่ตกหรอก ตกไปเรื่อยๆป้าขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันตกธรรมดาก็ ใช่
อืม
มาตอนไหนมันมาทางบ้านเราเลยนะมัน
ถ้าถ้าเราใส่เบ็ดไว้ตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าเรามา
เอ้ยไม่ต้องกลางคืนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปสักใกล้ๆจะสี่โมงป้าก็มาเอาขึ้น
มานั่น ป้าก็มาคืนแล้วได้ป่ะ
ก็ก็ใส่ไว้แถวนี้แหละ
เนาะแต่น้ำมันไม่ได้ลึกนี่เนาะ เนาะ
ไม่ลึกไม่ลึก
แต่ตรงนี้น่าจะลึก
ตรงนี้ลึก